เน็ต AIS เล่นไม่ได้ เรามาแก้ไขพร้อมกันแบบง่ายๆตามคลิปนี้ได้เลยครับ วิธีที่หนึ่งให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนแถบทางลัดในมือถือนะครับมือถือบางเครื่องจะอยู่ด้านล่าง มือถือบางเครื่องนะครับก็จะอยู่ด้านบน ให้เลื่อนลงมาแบบนี้ได้เลยครับจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาอีกครั้งแบบนี้ได้เลย เลื่อนลงมาเสร็จนะครับให้ลองมาเช็ค Wi-Fi นะครับถ้าไม่ใช้ Wi-Fi ก็ปิดได้เลยครับจากนั้นนะครับให้ลองมาเช็คเน็ตมือถือ เราเปิดอินเทอร์เน็ตมือถือไว้อยู่หรือไม่ ก็เน็ตมือถือนะครับให้เรากดเปิดไว้ เสร็จแล้วนะครับให้มากดเปิดโหมดเครื่องบิน เปิดโหมดเครื่องบินเสร็จแล้วนะครับก็รอประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีเนาะ เมื่อรอจนครบเวลาแล้วนะครับให้เรากดปิดโหมดเครื่องบิน จากนั้นนะครับก็ลองมาเช็คอินเทอร์เน็ตมือถือว่าเปิดอยู่หรือไม่ ถ้าเน็ตมือถือเปิดอยู่นะครับให้เรากดออกจากหน้านี้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับให้เราปิดและเปิดมือถือใหม่ หรือจะกด restart ตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็รอจนกว่ามือถือจะเปิดใช้งานนะครับ เมื่อมือถือเปิดใช้งานแล้วนะครับและสัญญาณมือถือขึ้นแล้วให้เราลองกดเช็คอินเทอร์เน็ตว่าใช้งานได้แล้วหรือยังลองกดไปที่ YouTube ก็ได้ครับ เข้ามาใน YouTube เสร็จแล้วนะครับก็ลองดูนะครับว่ามันขึ้นเป็นคลิปวิดีโอให้เราดูแล้วหรือยังถ้าขึ้นให้เราสามารถดูได้แล้วก็แปลว่าตอนนี้เราได้แก้เล่นเน็ตไม่ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้นะครับและถ้าเป็นในกรณีที่เพื่อนๆใช้วิธีที่หนึ่งแล้วยังเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้ลองทำตามวิธีที่สองตามคลิปนี้ได้เลยครับวิธีที่สองให้เรากดเข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือ เสร็จแล้วให้กดไปที่เครือข่ายมือถือเครือข่ายโทรศัพท์มือถือประมาณนี้นะครับให้กดเข้าไป ถ้ามือถือของเพื่อนๆมีอยู่สองซิมให้ลองมาเช็คอินเทอร์เน็ตในหน้านี้ว่าเราได้กดเลือกซิมที่ใช้เป็นซิมเน็ตถูกต้องแล้วหรือยังถ้าเกิดเราใช้อินเทอร์เน็ตซิมสองก็ให้เรากดเลือกอินเทอร์เน็ตซิมสองในหน้านี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใช้อินเทอร์เน็ตเป็นซิมหนึ่งก็กดเลือกซิมหนึ่งได้เลยครับอาจจะตัวอย่างนะครับเป็นซิมสองก็กดซิมสองถูกต้องแล้วเนาะ ต่อไปให้เรากดเข้าไปที่ซิมอินเทอร์เน็ตของเราในหน้านี้ เข้ามาแล้วนะครับให้กดไปที่ชื่อจุดการเข้าถึงชื่อจุดการใช้งานประมาณนี้นะครับถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับให้เรากดไปที่จุดสามจุดในหน้านี้ และกดรีเซ็ตจุดเชื่อมต่อสัญญาณ จากนั้นให้กดรีเซ็ตจุดเชื่อมต่อสัญญาณ โอเคครับเมื่อรีเซ็ตเสร็จแล้วนะครับก็ลองมาเช็คนะครับว่า AIS Internet ได้ถูกติ๊กเลือกแล้วหรือยังอาจากตัวอย่างนะครับก็ถูกติ๊กเลือกเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้า AIS Internet ถูกติ๊กเลือกแล้วให้เรากดย้อนกลับในหน้านี้ จากนั้นให้กดย้อนกลับ กดย้อนกลับ ในหน้าการตั้งค่าให้เราไปหาวันที่และเวลาในมือถือของเรานะครับจากตัวอย่างนะครับมือถือเครื่องนี้อยู่ที่การตั้งค่าระบบ จากนั้นกดไปที่วันที่และเวลา จากนั้นให้เรากดเปิดตั้งเวลาโดยอัตโนมัติ เปิดตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเปิดเสร็จแล้วให้เรากดออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราปัดแอปออกไปทั้งหมดแบบนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีที่สองทำตามขั้นตอนแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปเช็คอินเทอร์เน็ตในมือถือได้เลยนะครับ ว่าใช้งานได้แล้วหรือยัง ก็เช็คจาก YouTube ก็ได้นะครับ และถ้าเป็นในกรณีที่เพื่อนๆนะครับทำวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองไม่ได้ ถ้าซิมเพื่อนๆนะครับเป็นซิม AIS แบบเติมเงิน ให้เราใช้วิธีที่สามตามนี้ได้เลยครับ ให้กดไปที่การโทรในมือถือนะครับ จากนั้นให้กดดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสองหนึ่งสี่เหลี่ยม และกดโทรออกไปที่ซิมเน็ตของเราได้เลยครับ จากนั้นจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ให้กดตกลง และกดออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วก็รอข้อความจาก AIS ส่งให้เรานะครับ นี่นะครับ ถ้าข้อความเข้าแล้ว ให้เรากดเข้าไปที่กล่องข้อความในมือถือได้เลยครับ ในกล่องข้อความนะครับจะมีข้อความจาก AIS ส่งมาให้เราแบบนี้ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ข้อความได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับก็ลองเช็คดูนะครับว่าซิม AIS ของเรานั้นมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตอยู่หรือไม่ ถ้าซิม AIS ของเพื่อนๆนะครับไม่มีแพ็กเกจเสริม ตรงนี้จะส่งผลโดยตรงทำให้เราไม่สามารถเล่นเน็ตได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเติมเงินสมัครแพ็กเกจเสริมไปแล้ว ไม่มีข้อความขึ้นว่าเรามีอินเทอร์เน็ต แนะนำนะครับให้เพื่อนๆลองโทรออกไปสักหนึ่งครั้ง แล้วเข้ามาดูนะครับว่าข้อความที่เราสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตเสริมขึ้นแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ขึ้นก็ลองติดต่อ AIS ได้นะครับ และถ้าเป็นกรณีที่สอง ถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อความขึ้นว่าเรายังคงมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตให้ใช้งานอยู่ แต่ก็ยังเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แนะนำนะครับให้เพื่อนๆลองนำซิมที่มีอินเทอร์เน็ตไปเสียบใส่ในมือถือเครื่องอื่น เพื่อเช็คดูนะครับว่าถ้านำซิมไปใส่ในมือถือเครื่องอื่น แล้วจะเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหม ถ้ายังเล่นไม่ได้นะครับก็แปลว่าซิม AIS ของเพื่อนๆนะครับอาจจะเสียได้ ถ้าซิมเสียนะครับเราก็สามารถไปขอซิมใหม่เบอร์เดิม ที่ศูนย์บริการ AIS Shop ได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าข้อมูลจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขเบื้องต้นในกรณีที่เล่นเน็ต AIS ไม่ได้นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง BenzTech ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ